ช่วงต้นเดือนนี้แจกอ่าขอจัดเลยแล้วกันนะปกติผมก็เล่นนะเล่นช่วงต้นเดือนแตกตลอดนะท่านผู้ชมนะโอ้โหดอกนี้พันสี่ไหลต่อเปล่าไหลไหลเจต่อโอ้ยคูณสิบแปดอื้อหือแม่งแตกน้อย ไหลต่อพี่ชายไหลโอ้ยดอกนี้ดอกนี้สองพันเจ็ด ไปกันต่อท่านผู้ชม เกินเป้าที่เราตั้งไว้นะท่านผู้ชมนะ ผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOKYO SLOT No หนึ่ง โนหนึ่งแห่งวงการสล็อตนะครับผมมาวันนี้เราก็มาอยู่กับ สามแปดแปด Go นะทุกคนนะกับเกม Lucky Neko ของค่าย พี จี นะครับผมมา มาวันนี้เราจะมาซื้อฟรีเกมนะทุกคนนะขอหน่อยขอหน่อยช่วงต้นเดือนเนี่ยเขาว่าช่วงต้นเดือนมันมันแจกมันแตกเนี่ยผมขอลองดูหน่อยนะ อ่าขอขอเลยขอแบบว่าลองใส่แบบว่าซื้อฟรีเกมเลยแล้วกันนะทุกคนนะ มา เริ่มที่ bet ละสี่สิบเลยแล้วกันนะนะทุกคนนะ อ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ย้ำว่ารับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผมย้ำว่าไม่แนะนำให้ทำตามผมรู้ๆกันอยู่ว่าผมใต้ล่างอ่ะใต้คอมเมนต์อ่ะพี่ชายตามดูเลยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คอมเมนต์อ่ะอืมมา เริ่มเลยครับผมที่ bet ละสี่สิบนะทุกคนนะถ้าไม้นี้แตกไม่ดีผมอาจจะซื้อต่อนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าไม้นี้แตก แตก ห้าพัน ขึ้นอ่ะอะผมอาจจะได้จบที่ไม้นี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะไม้ละสี่สิบ จุดแรกมาแล้วท่านผู้ชม อ่ะเป็นยังไงกันบ้างผมท่านผู้ชมช่วงต้นเดือนเล่นแตกกันบ้างไหมยังไงคอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างกันได้นะผมพูดคุยใต้ล่างคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับผมคุยกับผมได้นะอยากให้ผมเล่น bet อะไรซื้อฟรีเกมเกมอะไรเล่น bet เท่าไหร่อะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยบอกผมได้นะครับผมท่านผู้ชม เออเฮ้ยดอกตอนนี้คูณสิบแล้วท่านผู้ชมดอกนี้สองร้อยหกสิบนะ เอ้ยเออคิวเต็มหน้าคิวเต็มหน้ากระดานดอกนี้พันเจ็ดยี่สิบแปดท่านผู้ชมโอ้ย มาท่านผู้ชมมาแล้วครับผม มาแล้วโอ้ย เริ่มแล้วผมเริ่มแล้ว มาเขาว่าช่วงต้นเดือนเขาแตกนะ ช่วงต้นเดือนนี้แจกอ่าขอจัดเลยแล้วกันนะปกติผมก็เล่นนะเล่นช่วงต้นเดือนแตกตลอดนะท่านผู้ชมนะโอ้ยดอกนี้พันสี่ไหลต่อเปล่าไหลไหลเจต่อโอ้ยคูณสิบแปดอื้อหือแม่งแตกน้อย ไหลต่อพี่ชายไหลโอ้ยดอกนี้ดอกนี้สองพันเจ็ด ไปกันต่อท่านผู้ชม เกินเป้าที่เราตั้งไว้นะท่านผู้ชมนะ ผมตั้งไว้ห้าพันตอนนี้หกพันสามไปแล้วอะ น่าจะได้เลิกที่ฟรีนี้นะทุกคนนะน่าจะได้เลิกที่ฟรีนี้นะครับผมโอ้โห มาว่ะ จริงท่านผู้ชม ช่วงต้นเดือนเนี่ยโหเดือนนี้แม่งเดือนวันเกิดนะเดือนวันเกิดท่านผู้ชมมีทีเด็ดอยู่อ่าติดต่อติดต่อรู้ๆกันอยู่ท่านผู้ชมเดือนวันเกิดมีทีเด็ดให้แจกอยู่ดอกนี้ สี่พันสองร้อย โอ้โหสวยงามพระรามแปดนะครับผมเหลืออีกสามรอบนะท่านผู้ชมนะ ไปกันต่อพัดอุ้ยพัดคูณนู่นยี่สิบ สองพันสี่อุ้ย ไหลต่อโอ้โหแมวแถวแรกไม่มาว่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชม แปดพันเจ็ดร้อย ไปแล้วตอนนี้ โอ้โห ยังเหลืออีกสามหมุนนะท่านผู้ชมนะยังไม่จบนะ ตอนนี้เกินเกินเป้าที่เราตั้งไว้แล้วนะหน้าเคไหลไปเอ้ยยี่สิบสี่ เอ แถวแรก เอ แถวแรกเข้าดิ โอ้โหถ้า เอ แถวแรกเข้าแล้วเป็นเรื่องเลยท่านผู้ชมนะ โอ้โห มาว่ะ Lucky Neko ของค่าย พี จี ครับผมหรือเรียกชื่อนึงว่าแมวนรกนะทุกคนนะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกผมจบไปที่ แปดพันเก้าร้อย โอ้โห เลิกนะครับผมท่านผู้ชมถ้าแตกขนาดนี้คือผมคงต้องเลิกนะคือไปต่ออาจจะ อาจจะนะจะนะ คือแบบว่าผมว่าผมพอแล้วพอแค่นี้แหละน่าจะสวยงามพระรามแปดนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงถ้าใครสนใจอยากจะตามตามนะทุกคนนะอยากจะเล่นตามก็ อ่าสามแปดแปด โกนะทุกคนนะสามแปดแปด โกรู้รู้กันอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ข้างล่างนะทุกคนนะใต้คอมเมนต์กับข้างล่างนะท่านผู้ชมก็สำหรับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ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 